Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะเป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นดึงแฟนเก่ากลับมารักสามเศร้าหรือว่าเนื้อคู่ของ twin flame นะคะ ตอนนี้ขอเร็วๆนะ เดี๋ยวทุกคนหาว่าขายของแต่ว่าด้วยความที่เรามีโปรเดือนต่อเดือนเนาะหรือว่าแบบโปรกระทันหันที่ไม่เหมือนกัน ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นผูกจิตผูกรัก แก้กรรมความรักตัดกรรมความรักนะคะ ลดแล้วก็เรียนไพ่ยิปซีห้าอย่างนี้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ แอดไลน์มาได้ที่ไลน์แอดแบบวิชิสานะคะ เข้าไปดูรีวิวได้ที่ชุมชนเดี๋ยว ตั้งแต่วันนี้บี้สัญญาว่าบี้จะลงรีวิว คือกลัวลงรีวิวแล้วแบบมีคนเยอะมากเกินจนเรารับเคสไม่ไหวไง เพราะว่าแต่ละรีวิวของเราเหมือนจ้าง แต่อันนี้คือพูดจริงๆ เป็นรีวิวจริงล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีหน้าม้า ไม่มีการตลาดใดๆ ทุกวันนี้ก็ทำไม่ทันแล้ว นะคะ ผูกจิตผูกรัก แก้กรรมความรักนะคะ ตัดมือที่สามเรียนไพ่ยิปซีรุ่นสุดท้ายแล้วด้วยไพ่ยิปซีที่จะเปิดเจอตัวต่อตัวนะคะ ดังนั้นใครอยากอ่านไพ่เป็นก็ให้รีบมาเลย ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากราคาเต็มราคาหลักหมื่น ลดเหลือหลักพันเท่านั้น ถ้าไม่มาตอนนี้ก็ <laughs> ไม่ง้อแล้ว เพราะว่า <laughs> ทุกวันนี้รีวิวเราฉ่ำมาก ใครอยากดูเพิ่มเติมนะ ขอทักมาขอดูหลังบ้านละกัน เพราะบางทีมาวี่ไม่ได้อัปเดตรีวิวมันเยอะเกิน มันโพสไม่หมดเนาะ ทักมาดูรีวิวหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นดูดวงก็ตามแต่นะคะ อืม มาเริ่มเลยที่รัก คลิปแรนดอมคลิปนี้นะ ขอพลังงานไพ่ด้วยจ้า ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ แรนดอมคลิปนี้ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ โอ้ย ไพ่ชอบตก ขอพลังงานไพ่ด้วยค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ แรนดอมคลิปนี้ เริ่มเลย เจ็ดเหรียญ ความขยัน ความอดทน ว้าว คุณอยากดึงแฟนเก่ากลับมาใช่เปล่า หรือไม่คุณก็ รอคนคนหนึ่งอยู่อ่ะ ก็ ไม่ได้แบบว่าจะทำให้เสีย ความตั้งใจนะแต่ว่า ไพ่บอกว่าให้รอต่อไป พี่ไม่ได้ทำให้เสียความตั้งใจนะที่รักแต่ว่ามันก็ต้องรอต่อไปนะเพราะว่า เออ เหมือนตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาของคุณเลยแล้วก็ เนี่ยบี้ไม่แน่ใจว่าไพ่ใบเนี้ยมันคืออดีตชาติหรือว่าเป็นแฟนเก่านะแต่ว่า จะบอกว่า เดี๋ยวคุณน่ะก็จะรู้สึกว่า คนคนนี้ ต่อให้คุณจะท้อแค่ไหนคนคนนี้เขาเขาเขามาเพื่อฝึกความอดทนด้วยนะ ทุกเรื่องไม่ว่าต่อให้ใครทำไม่ดีกับคุณแค่สมมติว่า คุณเจอมนุษย์บนโลกใบนี้แล้วเขาทำไม่ดีกับคุณใช่ไหม คุณก็จะไม่โกรธเกลียดเขา เอ้ยคุณคุณคุณอาจจะโกรธเกลียดเขาแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาทำไม่ดีกับคุณแต่กับคนคนนี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรทำให้คุณต้องเสียอกเสียใจ หรือ ทำให้คุณแบบรู้สึกไม่โอเคอะไรใดๆก็ตามแต่นะบี้บอกเลยว่า เขาอะเป็นคนเดียวที่คุณจะไม่โกรธ <laughs> คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเวรกรรมหรือเป็นเพราะอะไรที่คุณก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันแต่ว่า ไม่ว่าคุณคนนี้ทำอะไรแบบให้คุณเสียใจหรือว่าไม่พอใจอะไรก็ตามแต่คุณจะรู้สึกว่าไม่โกรธเขา คุณจะรู้สึกว่าคุณจะให้อภัยเขา คุณจะไม่ สามารถที่จะเกลียดคนคนนี้ได้ ใช่จริงๆนะอันนี้พี่พูดตรงๆแล้วก็ ดูเหมือนคุณกำลังรอการที่ทำให้เขาใจร้ายกับคุณแบบอย่างเช่นแบบพูดบอกมาเลยละกันว่าเอออยากจะตัดความสัมพันธ์ หรืออะไรก็ตามแต่คือบอกฉันมาเลยแกแกตัดฉันมาเลยอะไรเงี้ยคุณอาจจะอยากได้ ประมาณนี้แต่ว่าคนคนนี้เขาไม่เลือกที่จะทำแบบนั้นอะ ไม่งงใช่ปะคือเหมือนประมาณว่า คุณอาจจะอยากให้เขาใจร้ายกับคุณอยากให้เขาทำไม่ดีกับคุณอยากให้เขาแบบ นั่นแหละพูดออกมาเลยว่าเราเลิกกันหรืออะไรสักอย่างนึงแต่ มันมันทำไม่ได้อ่ะ คุณคนนี้เขาจะไม่มีวันที่จะแบบ ทำร้ายคุณหรือว่าพูดบอกเลิกคุณก่อนอ่ะ แต่เขาจะจะทำให้คุณรอไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีคำตอบใดๆว่าเขาจะกลับมาไหมหรือยังไงหรือว่าเขาจะสานความสัมพันธ์กับเราไหม มันปล่อยให้เรามีคำถามอยู่ตลอดเวลา ไพ่รออีกแล้ว น้อยใจ คุณค่อนข้าง emotional คุณค่อนข้างน้อยใจมากๆกับความสัมพันธ์นี้ หมายถึงอะไร หมายถึงคุณแบบค่อนข้างรู้สึกแบบ พอเราคบกับคนคนนี้มันมันดูแบบดูเป็นคนขี้น้อยใจอะ ดูเป็นคนที่แบบ มันไม่ไม่สบายใจที่จะแบบเออคบกันเหมือนคนปกติแต่แบบมันมีความน้อยอกน้อยใจเขาตลอดเวลาเลยแบบ จะทำอะไรก็น้อยใจคิดมากอะไรอย่างเงี้ยกลัวเขาไม่ชอบบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเหมือนเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบพยายามในความสัมพันธ์ค่อนข้างสูง หรือบางครั้งก็แอบรู้สึกว่าตัวเองอะพยายามอยู่ฝ่ายเดียว พยายามคุยพยายามพูดพยายามอะไรอย่างเงี้ยอยู่ฝ่ายเดียวเนาะแล้วก็มีคำถามอยู่ตลอดว่าจริงๆเขารักเราจริงๆไหมหรือว่าการกระทำแบบนี้คืออะไรบางครั้งเขาก็ทำดูเหมือนไม่แคร์บางทีเขาก็ดูเหมือนแคร์เรา นะค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่ใช้จิตวิทยาสูงแล้วก็แบบประสาทแดกพอสมควรแต่คุณก็ยังเสพติดมันนะคะเหมือน roller coaster บทดีก็ดีใจหายขึ้นสุดลงสุดมากนะคะ แล้วคุณก็เสพติดสิ่งนี้มากๆด้วยนะคะ มาดูต่อที่รัก แล้วมาดูกันจริงๆว่าคนคนนี้เขารักคุณบ้างไหม เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าคะเขาอาจจะมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วเปล่าคุณรู้หรือเปล่า มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนคนคบซ้อนแล้วคุณต้องการคำตอบว่าเขาจะเลือกใครอ่ะเหมือน ถ้าเขาโสดเขาก็อาจจะมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งซึ่งมีคุณด้วยมีอีกคนหนึ่งด้วยแล้วคุณอาจจะต้องการคำตอบว่าเขาจะเลือกใคร หรือถ้าไม่ใช่ก็ตามที่พี่บอกไปอะค่ะว่า คุณต้องการคำตอบว่าเขาจะเลือกใคร ไพ่แปดดาบแปดดาบมันคือความ อืม กลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึงเหมือน แล้วคุณก็ลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์นี้มาเยอะแล้วคุณจะให้คุณแบบปล่อยไปหรือคุณแบบตัดใจมันคุณก็ทำไม่ได้เหมือนกัน มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่สถานะแบบไม่มีจริงๆนะ ในคลิปนี้อะ เดทแล้วก็หลายครั้งบ่อยครั้งที่เลือกที่จะเดินออกมาแบบอุ๊ยคุณทนไม่ไหวแล้วเว้ยออกมาแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องเดินกลับไปอยู่ดีเพราะว่ารักอะ แล้วก็เหมือนแบบ คุณทุ่มเทมากคุณแบบรู้สึกว่าคุณไม่อยากให้สิ่งที่คุณทุ่มเทไปอะมันเสียศูนย์ หรือศูนย์เปล่า คุณอยากเป็นผู้ชนะคุณอยากเป็นผู้ถูกเลือกเท่านั้น ถามว่าตัวเองตัวเขาเองรู้สึกยังไงใช่ปะ เอาจริงเขาก็รักคุณแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาไงมันก็ให้ได้สถานะนี้อ่ะ เพราะว่าบี้ว่าเขาน่าจะมีคนของเขาอยู่แล้วเขาก็เหมือนแบบ คีประยะห่างกับคุณน่ะ คีปแบบ คีปความสัมพันธ์กับคุณว่าแบบเออห่างเท่านี้นะแบบ นี่คือแบบสเปซที่พอเหมาะพอสมนะอะไรประมาณเนี้ย The Lover สามดาบใช่มันเป็นรักสามเศร้าจริงๆไพ่เสียดาย ที่เขายังไม่แบบไปไหนที่เขายังเก็บคุณเอาไว้อยู่ก็เขาก็ส่วนหนึ่งเขาก็เสียดายคุณนะ ไม่อยากให้คุณไปไหน แต่ก็แบบก็ต้องเลือกครอบครัวขึ้นไพ่พระ ก็รักเราแหละรักแบบรักแบบลุ่มหลงด้วยนะเจ็ดดาบแสดงว่าคนคนนี้มีเจ้าของเราแน่ๆคุณเป็นแฟนเก่าเขาเหรอ Justice ก็ต้องเลือกความถูกต้องอะแต่ว่า มันเหมือนกรรมมันก็ยังมีต่อกันด้วยมันตัดกันไม่ขาดหรอกเรากับเขาน่ะ แล้วก็แบบทรมานเนาะต่างคนต่างทรมานรักกันแต่แต่คบกันไม่ได้อะ แล้วมาดูกันความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อคะ ยุ่งเหยิงอีลุงตุงนางมากความรักรักสามเศร้าเนี่ย หลังบ้านก็มาให้บี้แก้เยอะมากนะคะแบบ จะทำอย่างไงดีอะไรอย่างเงี้ยบางคนตัดสินใจไม่ได้แต่บางคนก็ไม่กล้ามาดูกับบี้นะกลัวคำตอบด้วยไงก็มีนะแบบใจเต้นตุ๊ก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 เลย บางทีมันยังไม่ถึงเวลาของเขาด้วยแหละเนาะแล้วก็บางคนก็มาบอกว่า เนี่ยรู้งี้มาดูกับบี้ตั้งนานแล้วดีกว่าแบบอะไร รอไปก็เท่านั้นอะไรเงี้ย ไพ่สเตรนอะเอาเป็นว่าแบบเขาทำอะไรได้ไม่มากหรอกความสัมพันธ์เนี้ยเพราะว่าคนของเขาก็ขี้หึงขี้หวงมาก ควบคุม control ชอบบังคับหนุนบังคับหนี ให้เขาทำในสิ่งที่แบบอึดอัดอะ แล้วก็ชอบมีปัญหาทะเลาะบ้างสามดาบบ้างนะคะ เจ็บปวดบ้างแต่คุณก็คือคนที่เขาเสียดายที่สุดนะ แล้วก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสถานะอะไรก็ตามแต่ถึงแม้ว่าเขาจะเลือกตัดสินใจมีครอบครัวหรือแต่งงานหรืออะไรไปแล้ว เขาก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะมันดูอาจจะเป็นเห็นแก่ตัวแต่ว่า ก็เชื่อว่าคุณกับเขาเนี่ยมีกรรมร่วมกันนะมันตัดกันไม่ขาดนะถ้าใครอยากจะตัดคนคนนี้ออกไปเอาจริงๆถ้าเขาไม่ใช่คู่เรานะคะมาแก้กรรมความรักได้ มันตัดกันไม่ขาดหรอก พยายามตัดกันแล้วไม่ใช่อะไร ตัดกันกี่รอบอยู่ไปก็ทรมานเนาะ อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นจริงขึ้นมาเนาะ อะดูซิแล้วมันเป็นเป็นจริงได้ไหมสักวันหนึ่ง หรือมันจะต้องอยู่อย่างนี้ไปตลอด เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่เห็นน่ะ บางคนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยแหละ อยากให้ได้กลับมาคบกัน อืม ณ ตอนนี้อ่ะ มันเป็นได้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ยังไม่เห็นว่าจะแบบ เออ ลงเอยตกลงปรงใจอะไรกันตอนนี้นะ ไพ่กรรม ก็ยังมามาไปไปกันอยู่ ก็ต้องเลือกความถูกต้องไปก่อนนะ ไพ่รอเวลาแฮงแมนน่าจะหนึ่งถึงสองปีเลยแหละ ถ้าเอาตามดวงนะ หนึ่งถึงสองปี ขึ้นไป กว่าจะได้ลงเอย กว่าจะได้อะไร ถ้าอยากเร็วขึ้นให้มาแก้กรรมกับผูกจิตนะ คืออย่างงี้ มันก็มีโอกาสที่จะได้กลับมา เพราะจริงๆแล้วอ่ะ คุณคือคนที่แบบเขาแฮปปี้ แล้วก็สบายใจที่จะอยู่ด้วยนะ แต่มันยังมีกรรมอยู่ มันแบบ เขาต้องไปชดใช้ก่อนอ่ะ เออ แล้วก็ มันรอนานมาก มันต้องอยู่ในสถานะนี้ด้วยความทุกข์ทรมาน ตัวคุณก็อาจจะแบบเคยทำเวรกรรมอย่างนี้กับคนอื่น แล้วแบบก็ต้องมาชดใช้ความทรมานนะ บอกเลยว่า มันสุขก็สุขสุด ทุกข์ก็ทุกข์สุดนะในความสัมพันธ์นี้ปล่อยก็ปล่อยไม่ได้ มันเป็นเหมือนยาเสพติดเนาะ ทุกข์ทรมานอ่ะ เออ แล้วก็หวือหวาด้วยนะคะ เรื่อง สิบแปด บวกนี่ก็แซ่บมากเหลือเกิน มี passion แบบต่อกันสูงมาก มีความต้องการทางเพศต่อกันสูงมากสองคนนี้ นะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรสุดท้ายท้ายสุด ตอนนี้เป็นเพื่อนกันไปก่อนละกัน ในความถูกต้องนะคะ เป็นเพื่อนกันไปก่อนจะได้ไม่ต้องเสียใจผิดหวัง เป็นเพื่อนกัน มันอาจจะดีกว่านะตอนนี้ จะได้ไม่ต้องคาดหวัง จะได้ไม่ต้องเสียใจ เจ็ดดาบนะคะ เพราะว่ามันอย่างมากสุดตอนนี้มันก็ทำอะไรลับหลัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ยังไม่เลิกเจ้าชู้ ทางออกที่ดีที่สุดเป็นเพื่อนกับมันไปเลยนะคะ เป็นเพื่อนกันไปก่อนให้อิสระกับตัวเอง เจอคนที่ดีกว่าก็ไป ถ้ายังไม่เจอก็อยู่ไปก่อน เป็นเพื่อนกันไป อยู่ไปแบบเนี้ย ตัดกันไม่ได้เรื่องเซ็กด้วยนะ ติดใจเซ็กเขาละสิ เขาเองก็ติดใจเซ็กของคุณเหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างแบบนะ กินแซ่บอะ มาดู Romantic Angel นางฟ้าอยากจะแนะนำอะไรคลิปนี้ อืม Make the effort attraction อ่า มันเหมือนความรักของคุณเหมือนบูมแมลงเนาะ ยิ่งเหวี่ยงออกจากกันก็ยิ่งดึงดูด เป็นความรักโรคจิตหน่อยๆ แล้วก็ forgive and learning บอกเลยว่าถ้าคุณผ่านคนคนนี้ไปได้นะ ชีวิตของคุณก็ไม่ได้เจออะไรที่แบบหนักหน่วงเท่านี้มาก่อนแล้วแหละ ถ้าคุณผ่าน ถ้าคุณให้อภัยคนคนนี้ได้นะ ชีวิตนี้คุณคงไม่โกรธใครแล้วแหละ เพราะว่าเขาแบบ เขาอาจจะคือคนทำทำไม่ดีกับคุณมากๆไว้อะแต่แบบคุณไม่เคยโกรธเขาเลยอะแบบ งงมากนะ ถ้าเป็นคนอื่นนี่เกลียดแล้วนะ แต่กับคนนี้คือแบบโอ๊ยเกลียดมันไม่ลงอะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้เฮ้ยถ้าเกิดว่าคลิปเนี้ยมันตรงกับใครอะช่วยคอมเมนต์ให้บี้หน่อยนะ บี้อยากรู้ว่ามันมีแบบเรื่องราวประเภทเนี้ยเกิดขึ้นกี่คน ถ้ามันตรงกับใครช่วยคอมเมนต์รีวิวให้บี้หน่อยนะ เออ นะคะ มีกรกฎนะคะ ธนูมีน แล้วก็ราศีสุดท้ายพิจิกค่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา อยากรู้มากเลยว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันมีสักกี่คน ซึ่งหลังไมค์ของบาร์บี้ที่บาร์บี้ช่วยลูกศิษย์เนี่ยตึมมากนะคะ ก็อยากรู้จริงๆอ่ะ เออ ฉันเป็นอยากเป็นเพื่อนกับเธอ ใครอยากเป็นเพื่อน ฉันอยากให้เธอเป็นผัวฉัน ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับแก อาจจะดูใจร้ายแต่สักวันจะเข้าใจ แสดงว่าแบบเหมือนนางปฏิเสธความสัมพันธ์ของเราอ่ะ เออ คุยกับฉันบอกฉันในสิ่งที่เธอต้องการ แล้วการที่ฉันบอกอ่ะ แล้วเธออ่ะทำไหม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะ บี้จะให้เพลงปกติเวลาคนที่มาดู มาดูคลิปของบี้เนี่ยบี้จะให้เพลงตลอดนะ อันนี้เลยบี้จะให้เพลงนี้เลย อ้าว ไปไหนแล้วอะ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า คือแบบความสัมพันธ์นี้คือคุณไม่มีสิทธิ์เลือกเลย คือมันตัดสินใจอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วคุณก็รอรอรอให้มันตัดสินใจค่ะ รู้ไหมใจเราตรงกัน ก็รู้แหละ แต่ว่ามันคบกันไม่ได้ไง เธอรู้ใจฉันที่สุดแล้ว เออ ฉันก็ดีทุกอย่างแหละ รักไม่รักไม่รู้ รักไม่รัก ไม่รู้แต่รู้สึกดี ก็ให้เขาไป คิดคำนวณของตัวเขาเองละกันนะ ให้เขาไปรู้ตัวเขาก่อนละกันเนาะ ถ้าไม่รู้เนี่ย ก็สับสนวุ่นวายอยู่อย่างนี้ ความสัมพันธ์ค่อนข้างปวดหัวนะ เออ คลิปนี้ใครได้คลิปนี้เนี่ย มาเล่าให้ฟังด้วย ส่วนใครที่อยากบูชาเครื่องรางนะคะ งบน้อย บูชาได้เลยสีผึ้ง ตอนนี้น้ำหอมหมด เข้าวันที่เก้านี้นะคะ เปิดจองได้ก่อนเลย วันที่เก้าปลุกเสกคือ วันแรงนะคะ ล็อตนี้น้ำหอมล็อตนี้นะคะ เครื่องรางล็อตนี้หลังจากล็อตนี้ปลุกเสกแรงมากวันที่เก้านี้ นะคะ มีแป้งน้ำหน้าทองเสริมเสน่ห์จะบอกว่าเป็นแป้งที่ดีมากไม่ต้องใช้แล้วกลัวสิวนะ มาดูมาถามคุณสมบัติได้บอกเลยทั้งลิปทั้งแป้งเนี่ย บำรุงนะคะ ใช้เคาน์เตอร์แบรนด์อย่างดีเป็นโรงงานที่ผลิตเครื่องสำอางอย่างดีและนำไปปลุกเสก อย่างดีนะคะ น้ำหอมแป้ง น้ำหอมก็มีแต่คนบอกว่าหอมมากจริงๆ ใครอยากดึงแฟนเก่ากลับมาอยาก manifest อยาก ร่ำรวยคำพูดคำจาอะไรต่างๆเนี่ยเยินมากเนี่ยพี่ใช้จริงหมดเลยเนี่ยเยินสภาพเยินทั้งหมดนะคะ ก็ add ไลน์มาได้เราไว้เจอกันนะที่รัก บ๊ายบาย